ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โชคชะตาของท่านเดือนนี้ แม้จะยังมีทิศทางที่กระเตื้องดีขึ้น แต่บรรยากาศสิ่งแวดล้อมก็ยังคลุมเครือไม่ค่อยจะแน่นอน ยังมีเค้าลางของปัญหาหลงเหลืออยู่ จึงต้องพยายามแก้ไขให้หมดไป ส่วนช่วงกลางเดือนขึ้นไปจะมีทั้งโอกาสและปัญหาที่ไม่คาดคิดเข้ามา ดังนั้นหากสบโอกาสดีต้องรู้จักไขว่คว้าสร้างผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุด แต่ถ้าหากมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา ก็ต้องรู้จักแก้ไขอย่างระมัดระวัง อย่าได้ประมาทเป็นอันขาด ด้านการงานต้องใจเย็น และตั้งสติให้ดีในการพิจารณาสถานการณ์ต่างๆ ต้องวิเคราะห์เหตุการณ์ให้ถูกต้อง และไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบ จึงดำเนินการแก้ไข สิ่งสำคัญต้องไม่วู่วามและอารมณ์ฉุนเฉียว เพราะจะทำให้ไม่มีใครอยากเข้ามาแนะนำช่วยเหลือ นอกจากนี้ต้องพยายามหาเพื่อนร่วมงานที่ดีมาช่วยกันทำงาน จึงควรหมั่นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเป็นมิตรกับทุกคน และต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน หลีกเลี่ยงความขัดแย้งต่างๆ จึงจะเกิดความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ ส่วนด้านโชคลาภการเงินช่วงต้นเดือน การเงินอาจจะติดขัดไม่พอใช้ แต่ปลายเดือนฐานะทางการเงินจะกระเตื้องดีขึ้น ดังนั้นจึงต้องใช้เงินเก่าที่เก็บสะสมไว้ไปก่อน และต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด หากไม่จำเป็นจริงๆ ก็จงอย่าไปกู้หนี้ยืมสินผู้ใด มิฉะนั้นท่านจะต้องตกอยู่ในวังวนของลูกหนี้ ที่ต้องชดใช้หนี้สินพร้อมดอกเบี้ยเป็นเวลาอันยาวนาน ฉะนั้นควรยึดหลักความพอเพียงอย่าสุรุ่ยสุร่าย ชีวิตของท่านก็จะเป็นสุขได้ตามอัตภาพได้ ส่วนด้านสุขภาพเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ก็ควรดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ และต้องระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทางสัญจร หรือท่องเที่ยวทางน้ำ ดังนั้นการทำกิจกรรมต่างๆทางน้ำต้องระมัดระวังให้มาก ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นพิเศษ ด้านความรักเดือนนี้เปรียบเสมือนมองดอกไม้ในเงากระจก ทำได้แต่ตามองไม่สามารถจับต้องได้ จึงไม่ควรไปยื้อแย่งแข่งขัน เพราะจะทำให้เหนื่อยทั้งกายและใจ ควรปล่อยให้ทุกอย่างไปเป็นตามพรหมลิขิตจะดีกว่า ถือเสียว่าถ้าหากคู่กันแล้ว ก็ย่อมไม่แคล้วกันอย่างแน่นอน